สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้นะครับอยู่กับพวกเรา Storyboard Podcast ครับผม
ครับผมครับ
วันนี้ผมเป้ครับ แล้วนี่คุณปอนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปอนครับ เป็น DP ที่บริษัท Storyboard จำกัดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเป้ครับผมเป็น Editor อยู่ที่บริษัท Storyboard จำกัดครับผม
ครับ
ครับผม แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันครับคุณปอน
ครับ เรื่องถึงเบื้องหลังการทำงานของให้แบรนด์โฆษณาตัวนี้ฮะ ก็ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยทำแพลตฟอร์มเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ เพื่อสั่งซื้อของเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน ตั้งแต่ไอเดียเป็นยังไง ขายงานยังไง แล้วก็ รูปแบบการออกแบบโฆษณาออกมาเนี่ย ตั้งแต่เพลงการถ่ายทำ location ต่างๆ ไปจนถึง finish งานเนี่ย เรามีวิธีการดำเนินงานยังไงบ้าง เข้าเรื่องแรกกันเลยนะครับ เรื่องแรกเนี่ย ผมบอกแล้วว่าตอนนี้ผมอยู่กับผู้กำกับคุณเป้ผู้กำกับงานนี้
คุณก็พูดเกินไป
นี่คุณก็พูดไปอ่ะพูดแล้วก็จะหาว่าคุยนะฮะ
อ่ะคุยสักหน่อย
อ่ะคุยสักหน่อยนะครับ ก็ สำหรับงานตัวนี้นะฮะคุณเป้เนี่ยคิดยังไงบ้างตั้งแต่เริ่มต้นเลยของแต่เริ่มต้นก่อน
โอเคครับ อย่างน้อยผมว่ามันต้องเกริ่นสักนิดนึงแหละว่างานตัวเนี้ยมันเหมือนว่าไอเดียเนี่ยตอนแรกตอนที่เราไปขายเนาะ
ครับ
มันมีหลายไอเดียมากเลยที่เราขายกัน ผมก็คิดกันไปหลายหลายตัวเนาะ
ครับ
แต่พอเราไปขายกับลูกค้าเนี่ยเหมือนว่าลูกค้าเขาอ่ะจะชอบไอเดียก็คือเป็นไอเดียเหมือนว่าที่เรามาสุมหัวกันใช้คำนั้น
ครับ
สุมหัวกันแล้วก็ออก
ประชุมกัน
ประชุมกันแล้วก็ออกมาเป็นว่าไอเดียนั้นอ่ะเป็นไอเดียเกี่ยวกับเพลง
ประชุมกัน ครับผม
ซึ่งจู่ๆเนี่ยครับต้องบอกเลยว่าส่วนหนึ่งเนี่ยแทบจะเป็นไอเดียของคุณปอนเลย
ครับ
เพราะว่าคุณปอนเนี่ยพูดออกมาบอกจู่ๆก็โพล่งขึ้นมาบอกว่า ทำไมน้องไม่แต่งบ้าน
ครับผม
เสียงเพี้ยนๆอย่างนี้เลย เพราะว่ามันก็คือเป็นเพลงที่มันก็บิดมาจากเพลงของคุณก๊อตจักรพันธ์นะเนาะ
ครับ
ก็คือเพลงชวนน้องแต่งงานใช่
ชวนน้องแต่งงาน ครับ
ครับก็นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่เราเอาไอเดียเนี้ยเข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่าบอร์ด pitch งานของลูกค้า
ครับ
แล้วจู่ๆพอผมอธิบายไอเดีย1ไอเดีย2ไปแล้วลูกค้าก็ยังรู้สึกว่าอาจจะนิดนึงแหละอาจจะยังไม่ชอบมากแต่พอเปิดไอเดีย3เท่านั้นแหละเหมือนลูกค้าตาวาวขึ้นมาแบบพึ่ง
ครับ โจทย์ของลูกค้าคือแต่งบ้านได้สุดอย่างฝัน
ใช่
แล้วคุณไปร้องอะไรในวันนั้น
ผมก็ไปบอกกับเขาว่าเนี่ยครับมันเขาเปิดผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยเอาจริงๆคือผมอ่ะแค่เข้าไป
อ่าฮะ อือฮึ
เปิดสไลด์นั้นอ่ะสไลด์หน้านั้นอ่ะหัวเราะขึ้นมาแล้วลูกค้าหัวเราะขึ้นมาแล้ว
อืม
พอเขาเข้าใจและ get ว่าเนี่ย นี่แหละคือเพลงที่เอามาดัดแปลง
อ๋อ ครับ
ให้เข้ากับแบรนด์เขาแล้วเขาชอบมาก
ครับ อันนั้นเป็นบรรยากาศในการ pitching งานวันนั้น
ใช่เป็นบรรยากาศในการ pitching งานวันนั้น
ครับเป็นไอเดียลำดับที่3
ใช่เป็นไอเดียของคุณของพวกเราเนี่ยแหละที่
ครับ ของเราทุกคน
เราออกมาแต่คุณปอนเนี่ยเป็นคนโพล่งขึ้นมาว่าเออจริงๆก็คือไอเดียของเขาแหละเอาจริง
เพราะตอนแรกอะเราประชุมกัน แล้วเราคุยกันว่า
ๆอ่า
เราไปลองท เพลงไหมทำ MV เพลงเป็นโฆษณาเพลงอะไรอย่างงี้ก็ได้มาหลายเพลงฮะก่อนที่จะมาลงที่เพลงนี้นะฮะก็เป็นตอนแรกก็อ๋อบ้านใช่ปะบ้านก็มีประตูก็เลยแบบนี่ไงบ้านก็มีประตูก็เลยแบบ
อ่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อกไหมซึ่งเป็นอีกเพลงหนึ่งเมื่อแบบเราทุกคนเคยได้ยินอยู่แล้วเมื่อสมัยเด็กๆนะฮะเป็นแบบก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูอะไรอย่างงี้เอ้ยมันจะได้ลิงก์กับชื่อแบรนด์นะแต่ก็ยังหาที่จบไม่ได้ แล้วพอทุกคน dead air ผมก็ปั้งประโยคนี้ออกมาก็แบบเออชอบลูกทุ่งนี้ไม่รู้ไปก๊อตมาจากไหนช่วงนั้นก็เข้ามาในหัวพอดีก็เลยพูดมา ทีนี้พอได้ประโยคนั้นหมดแล้วทุกคนก็ช่วย develop ต่อแล้วก็
อืม
ลงไปสู่การนำไอเดียไปขายแล้วลูกค้าชอบครับ
อ่าครับผมนั่นแหละพอได้เหมือนว่าไอเดีย main มาแล้วเนี่ยเราก็นั่งคุยกันเนาะคืนนั้นว่า
ครับ
เฮ้ยเอาไงกันต่อเอาไงกันต่อเราจะเล่นกันยังไงแล้วก็คิดช็อตกันแบบคือให้เต็มที่เลยคือกะว่าให้มันเป็นเพลงที่ขายของเข้าตัวแบรนด์แบบสุดๆแล้วก็นั่นแหละครับมันเลยทำให้เป็นเหตุผลเนาะที่เราทำให้
ครับ ครับ ครับ
เพลงตัวเนี้ยออกมาเป็นลูกทุ่งจ๋าๆตอนแรกที่เราคุยกันอะตอนที่บิดออกมาเนี่ยอยากให้มันเป็นเพลงแบบตลกมากๆอะแบบ
ครับผม
เสียงก็เพี้ยน
ครับ
คีย์ก็เพี้ยนแบบเต็มที่เลยแบบทำไมน้องไม่แต่งบ้าน แบบ
ครับ
แบบบิดกันสุดๆแต่พอเราไปเสนอไอเดีย develop กับลูกค้าเนาะเขาก็เหมือนให้ main idea กลับมาอีกทีหนึ่งว่าเขาอะอยาก
ครับ
scope ให้เราว่าอยากให้มันเป็นเขาเรียกไงว่าไม่ลูกทุ่งจ๋ามาก แล้วก็เหมือนว่าอยากให้มันออกมาในการเล่นใหญ่มากกว่า
ครับ
พอผมได้บีฟนั้นกลับมาเนี่ยหลังจากที่ develop รอบแรกไปอะเนาะ
ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าคำว่าเล่นใหญ่เนี่ย
ครับ
หรือว่ามันเป็น musical วะ
ครับว้าวสุดยอด
เอ อ นั่นแหละผมก็เลยมาคุยกันในทีมเนาะคุยกับพี่ต้นด้วยที่เป็นรุ่นพี่ที่เขาช่วยกันคิดมาเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ก็คุยกันกับพี่ปอนด้วยว่าเอ้ยคุยกับทุกคนในทีมแหละเอาจริงๆว่าเฮ้ยแล้วเราจะเอายังไงดีวะกับ
ครับ
musical ตรงนี้ที่แบบมันจะยิ่งใหญ่มากๆมันจะใหญ่ขนาดไหน
ครับ ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันถึงใกล้ช่วงเวลาที่ต้องทำเพลงละเพื่อเอา demo เนี่ยกลับไปคุยกับลูกค้าอีกทีตามที่เขาให้มาเราก็ไปปรึกษากับทางทีมทำเพลงด้วยว่าพี่ครับผมมีเนื้อลูกทุ่งประมาณนี้ พี่ช่วยทำเพลงออกมาให้เป็น musical ใหญ่ๆให้ผมหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็โทรบีฟกันไปแล้วเราก็ได้ demo เพลงมาเอาจริงตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆนี่คือเราก็ชอบแล้ว
อืมใช่เพราะว่าเอาต้องติเกริ่นอีกนิดนึงว่าจริงๆอ่ะพอเรานึกถึง musical ผมอ่ะด้วยความที่แบบไม่ได้ดูหนัง musical เยอะ
ครับ
แต่เรื่องหนึ่งที่เราแบบติดใจเลยแหละคือชอบเลยแหละก็คือ La La Land
ครับ
เนี่ยต้องพูดกันตรงๆเลยว่าเนี่ยเราอ่ะเอาความ La La Land ประมาณนึงเลยที่มาใส่ในตัวงานตัวเนี้ยมันคือมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากหรอกในอันเนี้ยแต่จังหวะหรือทำนองที่เราบีบกับทาง
ครับ
คนทำเพลงอ่ะเราอยากให้มันออกไปเป็น
ครับ
mood musical ประมาณนั้น
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าพอเพลงออกมาตัว demo เนี่ยตัวแรกเนี่ยที่เราเห็นกันชัดๆเลยว่าโอ้
ครับ โอ้ สุดยอดว้าว
ค่อนข้างมีความเหมือนมาก
ก็เลยครับก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงแล้วพอเดินทางเข้าไปสู่แบบ
ใช่ แล้ว
demo draft 2 draft 3นะฮะก็มีการปรับปรุงเนื้อไปเรื่อยๆนะครับจากตอนแรกจนได้มาเป็น finish สุดท้ายที่ทั้งแบรนด์โอเคแล้วก็ทั้งทีมเราโอเคผู้กำกับโอเค
ใช่ ผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันต้องขอบคุณทางฝั่งของเขาเรียก sound ด้วยเนาะ
ครับ
ทางฝั่งคนทำเพลงมาให้เราอ่ะ เขาอ่ะเหมือนว่าพยายามเติมคำที่เราคิดว่ามันต้องเพี้ยนแน่ๆอ่ะมันต้องออกมาฮาในจุดนี้แน่ๆเขาก็พยายามบิดทั้งโน้ตทั้ง
อ่าครับ ครับ ครับ
คำร้องให้เออเฮ้ยพอฟังออกมาแล้ว
ครับต้อง
smooth เฉย
ครับต้องขอบคุณมากขอบคุณครับ ประทานโทษครับแล้วก็ พอหลังจากที่ได้ตัว guide ref เต้นแล้วว่าอยากให้ภาพเป็นออกมาแบบประมาณลาลาแลนด์เพลงอยากได้แบบ musical โอเคทีนี้พอมีภาพในหัวแล้ว
อืม
มีเพลงแล้วทีนี้ก็ต้องย้อนกลับไปฮะว่าการที่เราจะเอาทำนองนี้มาใช้งานเนี่ยเราก็ต้องไปขออนุญาตเขาก่อน
ใช่
เพราะ เนื้อร้องทำนองอะไรเนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์ก็ได้ติดต่อไปทางเจ้าของลิขสิทธิ์ซึ่งเขาก็ใจดีมากครับ
น่ารัก
ให้ความอนุเคราะห์น่ารักแล้วก็คุยกันง่ายเขาก็อนุญาตให้นำเพลงมาใช้ครับ
ผมว่าต้องกลับมาเกริ่นอีกนิดนึงว่าเราอะลืมเรื่องของเนื้อเรื่องตัวงานไป
ครับ ครับ
ก่อนจะพูดถึง ก่อนจะพูดถึงเรื่องอะไรก็ตามแต่
ครับ
เราต้องพูดถึงเรื่องเนื้อเรื่องก่อน
โอเค
คือเนื้อเรื่องเนี่ยหลังจากที่เราไปขายมาเนี่ยว่ามันเป็นงานเพลงของพี่ก๊อตใช่ไหมว่าทำไมน้องไม่แต่งบ้าน
ครับ แต่งบ้านครับ
คือชวนน้องแต่งบ้านแหละเพลงเนาะ
ครับ
ก็ ผมตอนที่เรามาคิดเนื้อเรื่องกันเนี่ยมันก็เหมือนว่าเป็นคิดไวๆเลยว่าเฮ้ยพอแบบอยากจะชวนใครสักคนมาแต่งบ้านอ่ะจะให้มันเป็นอารมณ์ประมาณไหน
ครับ
มันเป็นเรื่องเนื้อเรื่องก็คือเรื่องของว่าผู้ชายเนี่ย มาขอตัวผู้หญิง
อ่าฮะ
เหมือนว่ามาจีบ
ครับมาจีบ
มา เหมือนว่าให้ตัวผู้ชายเนี่ยที่เป็นตัวพระเอกเนี่ยมาจีบตัวนางเอก
ครับ
แล้วก็ชวนกันไปว่าเราไปแต่งบ้านกันเถอะเราไปแต่งบ้านด้วยกันนี่
นี่ชวนน้องแต่งบ้าน
ใช่อันนี้คือความแบบชวนน้องแต่งบ้านสุดๆคือถ้าใครสักคนจะฟังอ่ะผมรู้สึกว่าพอเหมือนมันได้เป็นอารมณ์ที่มันจีบกันอ่ะมันน่ารักดี
โอเค ครับอ๋อ
เออเราก็เลยแบบเล่นกันง่ายๆเลย
ประมาณนั้น
ว่าเป็นผู้ชายจีบผู้หญิง
อ๋อโอเค ก็เป็นการเชิญชวนให้แบบมาใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ตัวนี้นะ
ใช่
แล้ว ก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากได้เลย
ใช่
แต่งโจทย์แต่งบ้านได้ตามฝันตามโจทย์
อ่ะใช่
โอเคทีนี้เรื่องเพลงพูดไปแล้ว เรื่องไอเดียคอนเซ็ปต์พูดไปแล้ว ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการ คัดหานักแสดง อันนี้ได้เพลงแล้วได้ เดี๋ยวเรื่องเซตเดี๋ยวเราจะพูดอีกที เพลงที่เราอยากได้คือเพลงเต้นคนที่มาแสดงเลยต้องเต้นเป็นแล้วก็นี้ไอ้ตั้งแต่ในขั้นตอนการ casting เนี่ยผู้กำกับเป้นี่มีวิธีการยังไงบ้างครับนี่
คือจริงๆอ่ะ เหมือนว่าตอน casting อ่ะเราอ่ะไม่รู้เลยว่าใครอ่ะจะมา casting บ้าง
ครับตอนแรก
ไม่รู้เลยแบบ no idea สุดๆ
ครับ ตอนแรกบีฟคุณบีฟไปว่าไง
<laughs> คือขอคนที่หน้าเก๋
หน้าเก๋เต้นได้
<laughs> เต้นได้
สูงเท่าไหร่
ไม่บีบเอาจริงเพราะว่าคนที่มา
อ๋อไม่บีฟ
cast ก็ค่อนข้างแบบมีความสูงแตกต่าง
อ่าฮะ
เพราะอย่างตัวแต่เราอ่ะไม่อยากให้เหมือนว่าอะไรอ่ะนักแสดงชายอ่ะ
ครับ
สูงนำนักแสดงหญิงไปเยอะ
ครับเพราะว่า
เพราะว่ามันจะเต้นแล้วมันขัด
อ๋อมันจะจมกันไป
<laughs> ผมใช่ด้วยการที่ผมกลัวว่าภาพที่ออกมามันจะไม่ balance
ครับ
ก็อยากให้นักแสดงหรือว่าทุกคนใน character เนี้ย ความสูงเฉลี่ยกันหมด
ครับ
ภาพมันจะได้ออกมาพอดี
ซึ่งคุณต้องการทั้งหมดกี่คนครับในขั้นตอนการ casting
จริงๆอ่ะถ้าเป็นหลักเลยอ่ะผมอ่ะที่ cast มาคือ2คน
ครับ
คือพระเอกกับนางเอกเอาง่ายๆเลย
ครับ ส่วนเสริมคือ
ส่วนเสริมคือ แดนเซอร์
แดนเซอร์กับอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่บอกว่าขาดไม่ได้เลยอันนี้ต้องขอขอบคุณเขาจริงๆนะครับที่เขาให้ความร่วมมือกับเรา
ใช่ครับคือโยมบาลครับ
ครับซึ่ง
ตัวนี้ก็คือผมอยากได้มากๆแบบเล็กคอม
เตรียมตัวกันนานมากๆนะในการแบบสลับตัวไปมาตั้งแต่ตอน casting ครับว่าจะออกมาเป็นใครสุดท้ายก็ได้เป็นเขาท่านนี้นะขอบคุณมาก
ใช่
ส่วนแดนเซอร์นี่เราก็ ทำการ cast เหมือนกันแล้วก็คัดเลือกมาพี่เขาก็โอเคเลย
เราก็เลย ให้ลูกค้าเลือกด้วยพอ
ครับ
casting กันเสร็จสรรพแล้วแหละว่าบีฟประมาณเนี้ย
ครับ
เราให้ลูกค้าเลือกไปว่าเขาอยากได้คนไหน
ครับ
ตอนแรกเราก็มีคนที่เราเชียร์ที่เรา recommend ของเราไปแล้วแหละแล้วพอว่า ลูกค้าเนี่ยเขาน่ารักมาก
ครับ
เขาเลือกกันด้วยวิธีการโหวตในออฟฟิศ
ครับใช่ครับแฟร์มาก
คือแฟร์มากคือสุดท้ายอ่ะเขาห่วงของในตัวแบรนด์ของเขาเลยคือทุกคนในออฟฟิศว่าใครชอบอะไร
ครับ ครับเป็น
ซึ่งแน่นอนว่าโชคดีที่มันตรงใจกับเรา
ครับ
ที่เราอยากให้คนคนนี้เหมือนกันเราก็เลย recommend ประมาณนี้
ครับ
ใช่ซึ่งพอภาพรวมออกมาเนี่ยโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่ารักมาก
ครับ
แล้วถ้าจะพูดถึงเรื่องนักแสดงเนี่ยต่อมาเนี่ยผมว่ามันต้องพูดเรื่องของเสื้อผ้าใช่
costume เสื้อผ้าครับ
แน่นอน
ซึ่งเสื้อผ้าที่เตรียมกันมาเนี่ยมีทางน้องครีเอทีฟนะครับเขาช่วยดูมาตั้งแต่แรกว่าโอเคพี่แบรนด์ก็เป็นสีนี้เรามาเล่นกับคู่สีไหมอะไรอย่างนี้ ชุดนักเต้นนักแสดงพระเอกอยากให้เด่นหรือรองยังไงเนี่ยก็มีทางน้องต่างครีเอทีฟนะครับที่เข้ามาช่วยดูแล้วก็ทำ key visual ออกมาให้ทั้งฉากนักแสดงแล้วก็ขอบแต่งบ้านนะฮะให้เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเห็นภาพรวมคร่าวๆก่อน
ใช่
ก็
ซึ่งภาพอะที่ออกมาผมว่ามันเหมือนว่าเรา scope กันมาว่าอยากให้มันเป็นเรโทร
ครับ
ใช่พอ scope ประมาณนี้ว่าให้มันเป็นเสื้อผ้าที่แบบแนวเรโทรปุ๊บ พอแบรนด์พอต่างๆที่เราเอาเข้ามาด้วยเสื้อผ้าด้วยอะไรเนี่ยเราก็ไปหากันมาเต็มที่เลยว่า แบบไหนที่มันจะดูเรโทรแล้วมันเข้าโอ้โหพอได้โจทย์นี้เข้ามาเนี่ยความสนุกมันบังเกิดแบบสุดๆเลยนะผมว่า
ตรงที่
ทั้งเสื้อผ้าเราอยากให้ต่างหูเราอยากได้ไข่มุกเราอยากอะไรแบบเยอะแยะไปหมดอะสุดท้ายเราก็
ครับ
scope มาในความที่พอดีแบบน่ารักกำลังดีด้วยเข้ากับ
ครับ
character ของตัวนางเอกและตัวพระเอก
ครับ
ง่ายๆ simple ลูกค้าเขาก็ชอบ
ครับ
นั่นแหละ
แล้วก็ครับโอเคมี นักแสดงไปแล้วเพลงเสื้อผ้า ตั้งแต่ไอเดียแล้วแล้วทีนี้ สิ่งที่เราถ่าย background ข้างหลังภาพรวม master ใหญ่ๆก็คือเรื่องของเซต
ใช่
เรื่องของฉากซึ่งเนี้ยบอกเลยว่าใช้พื้นที่สตูได้คุ้มมาก แล้วเราเนี่ยก็เลย มี ความต้องการที่ว่าเอ้ยอยากให้มันดูออกมาแต่งบ้านจริงแต่งบ้านเราโอเคก็เลยไปปรึกษากับพี่ ทีม art คนหนึ่งนะฮะซึ่งน้องเป้เนี่ยเขาได้ดึงเข้ามาร่วมงานด้วยนะฮะ
อืม ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นยังไงครับช่วยขยายความหน่อย
ก็คือจริงๆอ่ะผมกับพี่แฮมอ่ะคือทีม art เนาะรู้จักกันมาประมาณนึงแล้วแหละเพราะเราเคยผมมาเคยไปฝึกงานอยู่ที่เราได้เจอกันก็คือที่เฮาส์หนึ่งใช่ครับ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็วันดีคืนดีเราก็ได้โอกาสว่าเออเราต้องอยากได้ทีม art ที่เป็น art direct เนาะ
ครับ
เราก็เลยลองชวนพี่แฮมมาว่าพี่แฮมครับเรามาทำตรงนี้กัน
ครับ
นั่นแหละเขาก็โอเค accept มาทำเออผมก็ยินดีมากเพราะว่าผมอะเคยเห็นเซตที่เขาเซตอยู่แล้วสวยแล้วเขามี prop ที่เตรียมไว้แบบคือมันพอดีแล้วมัน balance กับบ้านของเราที่เราต้องการ
ครับซึ่งเฟอร์นิเจอร์ที่เติมเข้าไปในงานตัวนี้เนี่ยใช้กันค่อนข้างเยอะจริงๆก็มีเหลือ
ใช่ โอ้เยอะ
อีกเยอะมากอีกเยอะมากเลยนะฮะที่ยังไม่ได้เติมเข้าไปแต่แบบด้วยความเหมาะสมแล้วพอดีนะ ทางทีม art เขาดูแล้วโอเคแล้วลูกค้าชอบพวกเราชอบก็ประมาณนั้นเลยฮะ
อืมใช่ ด้วยผมว่าด้วยความที่แบรนด์ลูกค้าเขาเป็นแบรนด์ซื้อขายของแต่งบ้านอยู่แล้ว
ครับ
เขาสามารถเอาอะไรเสกเนรมิตแบบโอ้โห
ใช่ ขนกันมาแบบ
เต็มที่ใช่ครับ
3-4 รถบรรทุกอะฮะเพื่อ
ซึ่งความจริงอ่ะตอนแรกเราก็ชั่งใจกันอยู่ว่าเราจะเลือกสตูดิโอของเราหรือว่าอยากจะออกไปโลข้างนอก
ครับ
แต่พอเราคุยกับลูกค้าทางลูกค้าเขาก็ชอบที่ เป็นสตูดิโอ
ครับ
เป็นสตูดิโอได้อะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ดีกับทางตัวเราที่ scope งาน
ครับ
ซึ่งพื้นที่ที่เราใช้นี่คือเต็มสตูดิโอแบบคุ้มสุดๆ
คุ้มสุดๆครับบอกเลยว่าคุ้มสุดๆแล้ว
<laughs> ให้เป็น
คุ้มแล้วใช้สตูดิโอคุ้มแล้ววันถ่ายเป็นไงบ้างครับวันถ่ายโอเคผมถ่ายแต่ผมอยากถามคุณว่าตอนที่คุณกำกับเนี่ยเป็นไงบ้างยากไหม
ใช่ <laughs> คือเอาจริงนะ ตอนที่กำกับอ่ะก็คือคุยกับพี่ต้นเนาะที่ช่วยกันเนี่ยเป็น
ครับ
co-direct อีกคนหนึ่ง
ครับ
แบบเต็มที่เลยว่าเราจะทำยังไงกันดีทั้งวาง direction ภาพทั้งวางเขาเรียก compose หรือว่าแบบ
ครับ
blocking ต่างๆของนักแสดงนี่คือผมบอกจริงๆว่าผมก็ไม่ได้เก่งในส่วนของ blocking มากเลย
ครับ
คือถ้าโอ้โหวันนั้นถ้าไม่คุยกันให้ดีเนี่ยผมว่างานก็ อาจจะออกมาใน blocking ที่ค่อนข้างใช้คำว่ามั่วเลย
เฮ้ยไม่
<laughs> คือเดินกันสเปะสปะสุดๆเหมือนกันแต่เราก็โอเคเรา
ครับ
scope มาในส่วน blocking ตรงนั้นน่ะเราคิดกันมาก่อนเราคุยกันมาเราทำการบ้านกันมาซึ่งผมว่ามันทำให้มัน
ครับ
flow เหมือนกัน
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งอ่ะที่ผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆด้วยแหละในเรื่องของเวลา
ครับ
ในเรื่องของเวลาที่เราจำกัดเวลาเนาะแล้วทั้งการเตรียมตัวก่อนกับตัวนักแสดงหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มีการไกด์ท่าแบบ100%ขนาดนั้นว่าเราจะต้อง
ครับ
firm แบบไม่มีแบบ คนมากำกับการเต้นให้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยทำให้เราต้องกำกับกันเองและท่ามันเลยลงกันไม่ได้สักทีก็พอมาถึงหน้างานเนี่ยก็ต้องใช้เวลากับตรงนั้นที่ต้องฝึกซ้อมแล้วก็อะไรอีกนิดนิดหน่อยหน่อยๆผมก็ถือว่าแต่ถือว่าโดยรวมผมว่ามัน
ครับ ครับ
flow ดี
โอเค
แล้วคุณปอนนะครับคุณปอนมีความ คิดว่ายังไงบ้างครับสำหรับการถ่ายวันนั้น
สนุกดีครับได้รับความอนุเคราะห์จากทีมกล้องนะฮะที่เขาอนุญาต ให้ใช้ของดีๆมาลองทดลองใช้ดูนะเป็น
ใช่ใช่ใช่
กล้อง Sony FX9 นะซึ่ง Quality ที่ออกมาเนี่ยเป็นที่พอใจมากอย่างเป้นี่ก็ตัดเองผมก็ช่วยตัดด้วย แล้วพอ finish งานออกมาเนี่ยภาพมันโอเคเนื้อไฟล์โอเคแบบสีแน่นสีโอเคเราชอบประทับใจมากแล้วก็
อืม เห็นไฟล์แล้วแบบโห
ครับมีทีมไฟทีมคลิปต่างๆนะที่แบบ ได้อุปกรณ์มาใช้แล้วก็ ภาพออกมาโอเคถือว่าเป็นการท้าทายในการถ่าย master shot จาก two shot แคบๆ
อืม
ถอยไปสู่ master ที่แบบกว้างมากซึ่งไม่ค่อยได้ทำบ่อยแต่ว่า
<laughs>
ก็ซ้อมกันมาตั้งแต่แรกถ้าดูจาก pilot นี้ก็คือเดินเดินกันด้วยโรนินเลยอะไรอย่างเงี้ย
เต็มที่ เต็มที่
ช็อตนี้ผู้กำกับคิดนะครับ ผมมีหน้าที่แค่ทำ
ไม่จริงๆผมก็ไม่ได้คิดทั้งหมดนะเพราะว่าเราคุยกันอะเพราะว่าคุยกันใช่คุยกันตลอดมันเลยทำให้ภาพมันออกมาเห็นเพราะว่าจริงๆ
ครับคุยกันตลอด
main point ของลูกค้าก็คือ อยากให้มันแต่งบ้านได้สุดอย่างฝัน
ครับ
ประเด็นที่เขาอยากได้อะเนาะ
มันก็ต้องเห็นบ้าน
มันก็ต้องเห็นบ้านซึ่งพอเราเขาพูดว่าความฝันอะตอนที่ผมไปคิดแล้วก็ขายไปก็คือเรื่องของกรอบรูป
เห็นบ้าน โอ้ย้อนไปไกล
ย้อนไปไกล
<laughs> ย้อนกลับไปนะ
<laughs> เอาติดไปอีกนิดนึง
อาจจะไปนิดนึง
ว่าก็เรื่องของกรอบรูปมันก็เลยทำให้ภาพเนี่ย
ครับ
ผมอะอยากสื่อให้มันเห็นกรอบรูปก่อนแล้วออกมาที่ตัวละคร
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมพอเราคุยกันอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็เลยเป็นว่าเออภาพที่มันเห็นออกมาคือมันเล่าเรื่องโดยทั้งหมดแล้ว มันก็ถือว่าดีครับทุกอย่างมัน
นางเอกอยากแต่งบ้านแล้วก็มีพระเอกมาช่วยไปแต่งบ้านกันสิอะไรอย่างนี้โดยใช้แพลตฟอร์มนี้นะนั่นแน่โอเค
แต่ ใช่ อืม ก็คือเหมือนว่าพระเอกเขาก็เป็นเหมือน เขาเรียกว่าเป็นคนของแพลตฟอร์มนี้แหละที่มานำเสนอเหมือนเอาจริงๆเหมือนเป็นขายประกันขายเหมือนเป็นเซลล์ประมาณนึงนะเอาจริงๆเหมือนเป็นเซลล์ประมาณนึงนะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่โอเคก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ breakdown การทำงานทั้งหมดนะครับภาพรวมของงานแบรนด์แพลตฟอร์มออนไลน์ซื้อของออนไลน์แต่งบ้านตัวนี้นะครับซึ่งงานจริงเนี่ย on แล้วนะครับทุกท่านน่าจะเห็นบ้างแล้วก็ฝากด้วยนะครับลองติดตามได้ ยมบาลเก่งมากนะครับต้อง ฝากติดตามด้วยนะครับโอเคสำหรับงานต่อไปนะครับเดี๋ยวฝากติดตามผลงานน้องนะครับฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆออกมาให้ชมกันแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยมานั่งพูดคุยกันอีกอาจจะเชิญคนอื่นๆมาช่วยพูดด้วยเอ้ยอาจจะเชิญคนอื่นๆเนี่ยมาร่วมแบบจอยกันมาแสดงความคิดเห็นกันไว้โอกาสหน้า
ครับผมมันก็เหมือนเป็นการ recap งานครับผม
ใช่จ้ามันเป็นการ recap งานโอเคสำหรับวันนี้นะครับมาไปก่อนเฮ้ยสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อน
ลาไปก่อน
สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์กด